ซ่อนแอบยามดึกสุดสยอง เริ่มได้ แต่ความจริงนะเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเจอกับเรื่องหลอนของบริษัท มีอะไรบางอย่างวิ่งตัดหน้าไป แต่ด้วยความที่คิดว่านี่มันเป็นเกม ก็ตัดสินใจเล่นต่อ ในจังหวะที่คิดว่าไม่เจอใครแล้วนี่มิกิจัง คุณทำให้ฉันกลัวนะ ทำไมไม่ยอมไปแอบล่ะ ฉันให้เวลาเธอใหม่ห้าวินะ และพอเดินต่อไปจนถึงห้องประชุม ก็คิดว่าจะไม่มีใคร แต่กลับมาเจอคุณหัวหน้าซะงั้น มายืนแอบกากๆแบบนี้ ผมก็หาเจอสิครับ แต่ครั้งหน้าก็ให้ซุ่มให้เสียงหน่อย ไปกันต่อ ตรงนี้ดูแค่ไปหน่อยนะ คงไม่มีใคร แต่เอ๊ะ เจอมิกิจังอีกแล้วล่ะ เหมือนจะมีบางอย่างวิ่งผ่านไปนะ แถมมิกิจัง ดันเริ่มพูดแปลกๆว่าถ้าคุณกลัวก็ยอมแพ้ แล้วนั่งปิดตาไปซะ ไร้สาระแล้ว รีบตามเสียงเท้าเมื่อกี้ไปดีกว่า เจอแล้วคนที่สามแต่เธอพูดจาแปลกๆอีกแล้ว บอกว่าฉันจะไม่มีทางหาคนสุดท้ายเจองั้นหรอ แถมจูๆทุกคนที่ฉันหาเจอก็หายกันไปซะหมด ออกมาได้แล้ว แพ้แล้วไม่ใช่หรอ แต่เอ๊ะเจอแล้วคนสุดท้าย ว่าแต่ทำไมมาจากทางด้านนอกล่ะครับเนี่ย ซึ่งเธอกลับให้คำตอบสุดช็อกว่าเธอลืมของไว้ที่บริษัทเลยกลับมาเอา แล้วความจริงทุกคนก็ไปกินเลี้ยงที่บ้านเธอกันหมด แล้วนี่ฉันกำลังเล่นอยู่กับใครล่ะเนี่ย